สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 32 กัน ข้อที่ 32 โจทย์ถามว่ารองประธานสภา ลาออกต่อข้อใดช้อยมีดังนี้กไก่ นายกเทศมนตรีขอไข่ประธานสภา เทศบาลคอควาย นายอำเภอ งองูท้องถิ่นจังหวัดจอจานผู้ว่าราชการจังหวัด ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้อ จอจานนั่นเองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพศ 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พศ 2562 ท่านก็ไปดูในมาตรา 20 นะครับ บัญญัติว่า อย่างไรนะครับ แล้วก็มาดูมาตรา 20 ทวินะครับ ก็คือนอกจากการพ้นตำแหน่งตามมาตรา 20 วรรค 2 ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาลพ้นจากตำแหน่งเมื่อวงเล็บ1ลาออกยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองนะครับ ก็ลองไปทำความเข้าใจในมาตรา 20 มาตรา 20 ทวินะครับ บัญญัติว่าอย่างไรท่านก็จะเข้าใจข้อนี้มากยิ่งขึ้น สำหรับข้อที่ 32 จึงตอบผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเอง ตอบข้อจอจานนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่ 32 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ